สวัสดีครับผม Steve Ghost Hunter วันนี้ผมจะมาล่าท้าผีในด่านคุกร้างกันนะฮะ quest ก็จะมี Clean Area ด้วยธูปใช้กางเขนแล้วก็หลบหนีระหว่างการล่านะครับโอเค ใช้กางเขนเหรอ ต้องดูก่อนว่าผีเกิดตรงไหนครับถ้าเกิดในคุกผมก็ไม่ทำนะผมจะบอกให้ผมออกเลยครับเอาจริงๆสาระไม่เอาสาหร่ายนะครับเพราะว่า ผีเกิดในคุกเนี่ย มันยากมากครับสำหรับกางเขนมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าขนาดของคุกนะครับมันใหญ่มากถ้าเทียบกับรัศมีกางเขนแล้วนะครับ คือแค่ผีมันโยกนิดเดียวอ่ะมันก็พ้นแล้วอ่ะใช่ไหม แล้วกว่าที่เราจะเข้าถึงห้องผีเนี่ยมันก็กินเวลานานมากกว่าจะเดินไปถึงนะครับแล้ว ผีมันก็ล่าตลอดเวลา ผมบอกเลยว่าเกมนี้ยาก นะยากยากยาก แต่ถ้ามี headgear tier 3มันก็จะง่ายขึ้นเยอะเลยแต่ผมไม่มีไง เพราะฉะนั้น เราก็จะต้องใช้กล้องวิดีโอเนี่ย ใช้เป็น headgear tier 3ไปเลย ก็คือถือกล้องแล้วก็เดินในที่มืดอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ แต่ว่าเราจะไม่เข้าไปลึกนะเราจะอยู่ด้านหน้าก่อน สักแป๊บหนึ่งเพราะเราจะดูว่าผีอ่ะจะเกิดตรงไหนนะครับ โอเค แอบตรงนี้แหละ ทีนี้ก็รอนะครับเฮ้ย freezing อ๋อมันไม่ใช่ตกใจสภาพอากาศหิมะเฮ้ยเสียงมันอยู่แถวนี้แล้ววะ ใช่ไหมผมได้ยินเสียงอยู่นะ อยู่แถวนี้แหละเจ๊ ล่าดิล่าดิ จะได้ฟังเสียงเท้า อ้าว อ๋อได้ยินแล้ว มาจากชั้นบนเหรอ โอเค ตัวนี้ไม่ใช่ทาเยไม่ใช่ดิโอเจนไม่ใช่โมลอย ทวินไม่ใช่ฮันตูไม่ใช่เรเวนไม่ใช่ ไลจูไม่แน่ใจนะประมาณนี้แหละเท่าที่รู้นะครับ โอเค เราสามารถล่อผีมานี่ได้นะ แต่ว่าเราต้องเปิดเบรกเกอร์ก่อน เราต้องเปิดเบรกเกอร์ให้ได้ก่อนครับทุกคน ยังไม่หยุดล่าเหรอจ๊ะ รอ โอเคหยุดแล้วไปหาเบรกเกอร์ก่อนครับ เราสามารถล่อผีมานี่ได้เพราะว่า ผีเกิดใกล้นะ โอ้เบรกเกอร์มันอยู่นี่ซะด้วย อยู่ชั้น2มาแหละแล้วผมเดินขึ้นชั้น2ก่อนแล้วกัน ไปเดี๋ยวเราขึ้นชั้น2กันเลยครับหาเบรกเกอร์กัน ผีเหมือนจะอยู่ซ้ายนะแต่เหมือนจะเกิดด้านบนหรือเปล่าไม่แน่ใจ อาจจะเสี่ยงนะครับผมบอกให้เอ้ยเปิดประตูตรงนี้ก่อน อาจจะเสี่ยงอาจจะเสี่ยง แต่ก็คงต้องขอลองนั่นแหละครับ โอเค หรือถ้าอยาก save ก็ล่อผีมาก่อนอุ้ย bug เหรอ เฮ้ยทุกคนดูดิแม่งมี bug ด้วยว่ะเยส hack map hack map เยสโอ้โห แม่งมี bug ด้วยว่ะ โคตรเจ๋งถ้ามองทะลุเห็นผีได้นี่ก็โกงเกินไม่ไหวไม่ไหว โอ้โหโอ้โหโอ้โห bug ยับเลยครับ <laughs> bug ยับเลย โอเค เกิดไหนผมไม่รู้อ่ะผมมาหาเบเกอร์แล้ว ห้องนี้ปะ โอ้โหไม่ใช่ ห้องในหรือเปล่าห้องในสุดเนี่ยห้องข้างในเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ถ้าเจออะไรก็ผมมีธูปอะผมไม่กลัว เบเกอร์โอ้อยู่นี่อยู่นี่โอเคเปิดเลยเปิดเลย เปิดเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ ไอเบเกอร์ตรงเนี้ยเปิดเลยเปิดเลย อะไรอะ เปิดเปิดเปิด ผมไม่แน่ใจว่าผีอยู่นี่หรือเปล่า แต่รีบลงเดี๋ยวอ่ะเชื่อผม ล่าเหรอหนีดิ โอเครู้ตำแหน่งแล้ว มันอยู่ชั้นบนครับผีอะเห็นแล้วเห็นแล้วห้องข้างในสุดเลย โอเคลงมาก่อน ลงมาแอบลงมาแอบ โอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้ว กลับมาห้องเดิมของเราก่อนครับ โอเค ผีอยู่ชั้นบน เห็นแล้วเหมือนจะไม่ใช่จิน เดินปกตินะครับตัวนี้ ไลจูไม่น่าใช่นะ โอเครอเขาหยุดล่าครับทีนี้เราเปิดไฟแล้วเรียบร้อย โอเค เปิดไฟ ไหนวะสวิตช์ไฟโอเค มาเราจะมาดู ตัวอื่นกันครับ ผีตัวอื่นๆอ่ะเราดูได้แล้วเพราะเราเปิดไฟนะครับ clean area ใช้กางเขน ผีอยู่ด้านบนสุดเลยอะดีโอ้ my god ก็คือว่าเราต้อง smudge แล้วเอากางเขนน่ะขึ้นไปวางนะครับ ประมาณนี้แต่ถามว่ารูปอยากถ่ายไหมโอ้โหยากว่ะ รูปเหรอรูปผมอาจจะไม่คาดหวังเลยก็ได้นะในคลิปนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นด่านใหญ่ด้วยอะไรด้วย มันเวลาไม่พออ่ะสมมติว่า เรา smudge สมมตินะ เรา smudge ผีโดน stun 1 นาทีครึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ แล้วเราอ่ะ ขึ้นไปถ่ายรูปชั้น2ใช้เวลา เวลา กว่าจะเดินไปถึงชั้น2เนี่ยสมมติว่าเป็น1 นาทีนะผมยกตัวอย่างนะแค่นี้มันก็ไม่พอแล้ว แค่นี้ก็ไม่พอแล้วจริงปะล่ะ แบบมันไม่พอเวลาไม่พอแบบ1 นาทีอีก30 วิมันก็ล่าแล้วอ่ะเราจะแบบ ไปนั่งถ่ายรูปชิวๆก็ไม่ได้มันยากมันยากทุกคนมันยาก กางเขนเหรอกางเขน เอากางเขนไป เดี๋ยวผมจะโรยเกลือหน้าห้องด้วยนะครับผมจะเล่นแค่ธูปเดียวนะเพราะว่าธูปเดียวผมมั่นใจว่ารอดอยู่ เอาแค่ธูปเดียวพอ เดี๋ยวผมจะโรยไว้หน้าห้องผมแหละเพราะผมจะล่อผีมานี่ครับ แกกางเขนก็เอาไว้ กันเกิดทับตัวอะแต่มันไม่น่าจะทับตัวผมหรอกดูทรงละ โอ้ใช่ใช่ parabolic เดี๋ยวผมเอา parabolic มาด้วยลืมแต่ว่าผีตัวนี้ก็เป็นผีเดินปกตินะครับไม่ได้แบบวิ่งเร็วหรืออะไรนะเนี่ย วิ่งปกตินะแต่ว่าเราก็ต้องเจอหน้าเขาก่อนนะครับว่า เขาหน้าตาเป็นไงเขากระพริบปกติหรือเปล่าเราก็ต้องมาดูกัน สักนิดนึงนะครับ เพื่อความละเอียดนะจ๊ะ เอาแบบละเอียดอะละเอียดนิดนึงอะไรอย่างนี้ตามละเอียดเอาไม่ใช่ละ โอเคผมพร้อมแล้ว <coughs> มาดิพร้อมแล้ววัยรุ่น เข้ามาเลยมันอยู่ชั้น2ครับ ชั้นบน รอ ต้องรอเขามาที่นี่ครับ โอ้ยหวัดกินอีกแล้ว เป็นภูมิแพ้กรุงเทพครับ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นช่างสุขใจเหลือเกิน ขอร้องดิแล้วก็ร้องว่าอะไร เธออย่าเมิน ช่วยรักษาใจ พี่จะถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้ เธอไม่ได้มาหลอก ไม่ใช่แล้วไปเรื่อย เอ้ย มานี่ดิสัส เห็นปะวะ เฮ้ยเร็วจังอะ ว้าว ทำไมรอบนี้วิ่งเร็วจังโอ้โหกว่ามันจะถึงตัวผมมันก็ ไอ้ดีไปแล้ว <laughs> เวลาหมดไปแล้ว หมดเวลา แล้ว ความรักเรา แล้วก็ร้องว่าอะไรวะลืมแล้ว เพลงขอโทษของทรูปทาวเวอร์ ใช่ปะวะลืมแล้ว เอ้ยเมื่อกี้ผมลืมดูว่ามันกระพริบปกติไหมโอ้แม่งหมดแต่ร้องเพลงไอ้บ้าเอ้ยแม่ง ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ชิวๆชิวๆ ผมว่าระหว่างเนี้ยไปเอา ของเพิ่มดีกว่า อ้าวแม่งล่าวะเฮ้ยทำไมมันล่าถี่จังวะแปลกๆแล้ว อ่ะมาใหม่ดิน้อง พี่ให้โอกาสน้องอีกครั้งนะครับ น้องต้องล่าพี่ น้องต้องมาหาพี่ให้ได้เข้าใจไหม นี่มันเดินปกตินะจินเป้าวะ ไม่แน่ใจนะ ผมไม่แน่ใจเอาใหม่เอาใหม่ อ้าวไปไหนของมันวะ ไอ้โปรโตไกไม่ใช่อ้าวหยุดแล้วโอเค หลงทางอยู่ครับตัวนี้ อ่ะผมจะออกไปเอาของเพิ่มก่อน เพราะว่าผมคิดว่าผมต้องเข้าไปลึกกว่านี้อันนี้มันไกลไป ผมจะเอา DOTS มาแล้วก็กล้องผมเอา DOTS มาให้แสงสว่างนะครับ DOTS projector อ่ะ ให้แสงสว่างในที่มืดได้ ต้องเป็น tier 2นะจ๊ะ tier 3ก็ได้แหละแต่ว่า tier 3ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่มันลายตามันไม่เหมาะกับเอามาเป็นไฟทางเดินอ่ะ ไม่เหมาะไม่เหมาะ มันเหยียบไป3กองผมจำได้1 2 3โอเค นี่ผมจะวางไว้ตรงนี้ ไอ้พวกมุมมืดๆเนี่ยผมจะวางไว้ครับ เนี่ยมุมมืดมุมมืดเห็นไหม แกถ้าผีเดินมาก็จะเห็นตัวผีนะครับ มาพร้อมแล้วพร้อมแล้ว รอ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  รอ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  กางเขนเหรอ ยากว่ะผมพูดเลย มาแล้ว มายัง โอเคมันกำลังเดินมาครับ เหมือนจินเลยตัวเนี้ย เหมือนจินเลยนะผมรู้สึก ใช่ป่ะรอดูรอดู มา โห นี่แน่เฮ้ยจิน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  จินจินตัวนี้เป็นจินครับ จินจินจินของจริงแล้วอันเนี้ย ตัวนี้เป็นจินตัวนี้เป็นจิน โอเค รู้แล้วรู้แล้วจินจินทุกคนตัวนี้เป็นจิน เพราะว่า ตอนที่ ตอนมันเห็นผมอ่ะมันวิ่งมาเลย แต่ในตอนแรกอ่ะ อะไรอ่ะไอตอนที่แบบว่า ตอนที่ผมขึ้นไปเปิดเบเกอร์อะที่ผมเจอมันอะแต่มันไม่พุ่งนะ มันไม่พุ่งแปลกเหมือนกันแปลกแปลกแปลก แต่นี่คือจิน ชัดเจนแล้ว กลางเอ้ยผมเอากางเขนไปแล้วเนี่ยว่ะผมลืมเลย กางเขนเหรอ ผีอยู่ผมจำห้องผีได้ครับแต่ไม่รู้ว่าจะติดไหมนะ ต้องลองต้องลอง ต้องลองอ่ะไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่าต้องถือกล้องไปด้วยเนี่ย กางเขนมันอยู่ห้องนี้ ต้องจูกอ่ะถ้าเจอมันระหว่างทางอ่ะอู้เสี่ยงว่ะ เสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงจริงๆ โหแล้วห้องมันอยู่ลึกก็ดีเอาไงดีอะ ไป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  ห้องมันอยู่ลึกนะผมบอกให้ไม่รู้จะทันหรือเปล่า มันเป็นจีนด้วยอะดีแล้วแม่งทางโล่งด้วยแย่ละ ขอโดนสมาร์ทสัก2 นาทีอะ โดนสัก2 นาทีอะ นี่มันอยู่ห้องนี้ครับ ติดไหมผมไม่แน่ใจนะผมไม่การันตีนะถ้าไม่ติดผมออกเลยนะครับ เพราะมันยากจริงๆจริงๆจริงยากยากยาก มันยากแล้วมันก็เสี่ยงด้วยทุกคน มันเป็นจินอะ โหทางโล่งเงี้ยจินบอกโอ้โหหวานเจี๊ยบ ผมรีบวิ่งเลยครับ รีบไปเดี๋ยว แล้วทีนี้เราก็จะนั่งรอว่า กางเขนจะติดไหมถ้าติดก็ออกไม่ติดก็ออกเหมือนกัน ผมไม่อยู่แล้วช็อตนี้ ผมไม่อยู่ ผมบอกให้ อันตรายอันตราย เดี๋ยวดูว่าจะติดหรือเปล่านะครับ แต่รูปผีผมไม่เอานะมันยากมันยากรูปผีอะ เอาแบบไม่ฝืนอะอย่าเลย โอเคติดครับผมโอเคออกเลย ตัวนี้ก็เป็นจินนะครับทุกคนโอเค ออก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  มันพุ่งมันพุ่ง ไป let's go โอเค ตัวนี้ก็เป็นจินนะครับไม่ต้องคิดเยอะเลย พุ่งแบบนี้ชัดเจนมาก โอเคแล้วมันพุ่ง2 รอบเลยนะประเด็น ตัวเนี้ย โอเคจินนะครับทุกคนรู้เรื่อง quest ผ่านแต่รูปผมเอาแค่นี้นะผมไม่ฝืนผมไม่ฝืนอย่าฝืนดิครับ อย่าฝืนดีกว่า เพราะว่ามันเป็นด่านใหญ่ครับถ้าเป็นด่านเล็กก็ทำได้แต่ด่านใหญ่ไม่แนะนำเพราะว่า ระยะเวลากว่าจะเดินไปถึงห้องมันนานมันนาน โอเคนะครับผีตัวนี้ก็เป็นจินนั่นเองนะครับผมโอเค รูปถ่าย15 ดอลนะครับผมไม่คาดหวังกับรูปอยู่แล้วนะจ๊ะ แต่ถ้ามันไม่ใช่คูณ10แบบว่าเป็นโหมดอะไรเดียสมมติว่าเป็น insanity หรือว่าเป็น ศูนย์หลักฐาน คูณ 7.95 อย่างเงี้ย ผมอาจจะถ่ายรูปหมดนะ ผมอาจจะเอาทุกรูปเลยครับ รูปผีก็เอา รูปกางเขนก็เอา กระดูกก็เอา เอาหมดนะ แต่อันเนี้ยผมไม่เอา เพราะมันเป็นคูณ 10 ผีล่าตลอดมันยากนะครับ โอเค เวลาที่ทำได้ก็จะเป็น 13 นาที 48 วินะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แหละครับ คือรูปผีเนี่ย แล้วแต่ดวงเลย ถ้าผีอีเวนต์ เราถ่ายรูปเราได้ แต่ถ้าไม่อีเวนต์เราก็ไม่ต้องไปเอาครับ ไม่ต้องไปฝืนมาก ถ่ายแค่แบบพวกรูปเกลือ อะไรเงี้ย เกลืออะไร หรือแบบ ถ้าผีอยู่ใกล้ ก็อาจจะทำได้นะ ถ่ายรูปอะถ้าผีเกิดใกล้นะ ในกรณีที่ผีเกิดใกล้ แต่ถ้าผีเกิดไกลแบบเนี้ยนะครับ ไม่ควรทำ ไม่ควรถ่ายรูป ถ้าเป็นคูณ 10 เราเอาแค่รู้ว่าผีเป็นตัวอะไรแล้วก็ออกดีกว่า มันจะปลอดภัยกว่าเยอะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาก่อน ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เฮ้ย เอาเรื่อง